อันนี้คือปูที่ใกล้พร้อมที่จะสลัดลูกออกมาเลี้ยงแล้วนะคะ
จับสองข้างแม่มันเย็น
งั้นตัวเมีย
ค่ะสำหรับการเลี้ยงบ่อปูนแบบกึ่งธรรมชาติ แล้วก็เราจะมีแบบที่สองนะคะ การเลี้ยงแบบกระชังนะคะ กระชังสองกระชังนี้จะมีสองสายพันธุ์ กระชังนี้จะเป็นอ่าปูพระเทพ สายพันธุ์พระเทพ แต่ว่ากระชังนั้นอีกกระชังหนึ่งจะเป็นอ่าสายพันธุ์พื้นบ้านปูนาของเรานะคะ และทีนี้เรามาดูอ่าเพศของปูกันนะคะเราจะจับให้ดู อันนี้ปูพระเทพเขาจะไม่ดุนะคะ ปูนาเขาจะดุ ปูนาจะแยกเนี่ย อันนี้เขาจะเป็นตัวผู้นะคะ ถ้าเขามีแบบ อันนี้เขาเรียกว่าจูปู
เขาเรียกอะไรตะปิ้งปะ
เออตะปิ้งมัน หรือว่าเหมือนผู้ชายนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือเพศชาย แล้วทีนี้เรามาดูเพศหญิงนี่ เพศหญิงเขาจะเป็นกระบะ อย่างนี้
เพื่อไข่ลูก
ค่ะ ลูกเขาจะอยู่ข้างในนี้เวลาเขาฟอกไข่ อันนี้คือตัว อันนี้คือตัวมันก็จะต่างกันมากเลยนะ
มากเลยเนาะ
ค่ะ
คะ
โอ้ใช่ปูนาไปทำปูดอง
อันนี้ ทั้งสองพันนี่คือแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ใช่ไหมคะนี่เทียบระดับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูเทียบระดับค่ะ
โอ
พ่อพันธุ์กับ้แม่พันธุ์
ยตัวใหญ่มากเลยค่ะ
นี่คือปูที่ใกล้พร้อมที่จะสลัดลูกออกมาเลี้ยงแล้วนะคะ
เหมือนเขาเป็นตัวเนาะ
ตัวเขาก็จะเป็นเราสังเกตดูก่อนที่เราจะสลัดเราก็จะดูลูกเขาก่อนว่าเขาสีดำหรือยัง ถ้าสีดำหรือน้ำตาลเข้มเราก็สามารถเอามาลงสลัดที่กระมังแบบนี้ได้เลย
อืม อืม
อันนี้จะเป็นอ่าลูกปูที่เราสลัดแล้วได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เราก็จะพอลูกปูเขาที่พร้อมที่จะคลอดลูกแล้ว เราก็จะจับเขามาสลัด ใส่ตรงนี้พักไว้ก่อน พักไว้ประมาณหนึ่งเดือนเราถึงจะไปลงกระชังค่ะ ให้เขาตัวตรงกว่านี้ก่อน แล้วเราก็จะลงกระชังกัน
ต้องให้ออกซิเจน
ต้องให้ออกซิเจนค่ะ
เราเราเอาแม่พันธุ์มานี่ใช้แม่พันธุ์เยอะไหมคะกี่คู่
แม่พันธุ์ตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะได้สองกระมังอย่างนี้ เราก็จะแยกสลับ เพราะว่าตัวหนึ่งเขาจะมีลูกประมาณเกือบถึงหนึ่งพันตัว หรือ
ใช่ เอาหน่อยมันดีกันยังไม่เห็นเนาะ
อันนี้มันเยอะกว่าญี่ปุ่นไหม
อืม
ไอ้วัน
อืม
บ้านเมียค่อยน่ะเท่าไหร่วะ
โลเท่าไหร่ก่อน
ซื้อสามสิบบาทนี่คัดเมื่อนั้นเขาเจ้าฟ้าเมียเขาจะให้หลายไหม
เขาไอ้นี่ แม่พันธุ์ของเขาเขาจะมีลูกอยู่ข้างในท้องที่เราจะเอามาสลัดแล้วเขาจะ
ว้าว
อุ้ย
โอ้
อันนี้อันนี้ อันนี้ปูอะไรคะทำไมตัวตัวเล็กจัง ตัวเล็กกว่าไซส์ตัวเมื่อกี้
อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ปูนานะคะ สายพันธุ์ปูนาเนี่ยเราใช้ในการอ่าดองขายหรือว่าขายสดก็ได้ แต่ว่าถ้าจะอ่าพวกผัดหรือว่า
ค่ะ อ๋อ
ทำนึ่งทำผัดผงกะหรี่ก็จะเป็นพวกปูใหญ่อย่างเงี้ยเขามีกล้ามให้กินด้วย
อืม
ท้องเขาจะอะไรนะนูนๆออกมาเนาะ
อันนี้ปูเขากำลังเป็นอะไรนะคะ
กระบะเขาจะเปิด
เขาเป็นอะไรคะนะ
อันนี้เขาตัวเมียเขาฟอกไข่แล้ว รอที่จะฟักเป็นตัว
เล่นไหมเห็นไหม
อย่าว่าจังซั่นเด้อพี่ใจลงไปอยู่หั่นเลย
นั่นน่ะปูนะ
กินอาหาร
เห็นนั่นเด้เห็นบ่
โบหมายถึงอันนั้นไหม
กินโบแม่กินบ่ได้
อาหารชายกินมัน
ถ้าฮ้อนไปแห้งปูเขาเฮ็ดบ่ได้บ่
มันกินขี้ของมันแหละด้วยเห็นไหมนะคนสนใจนะคะ หรือมีประชาชนทั่วไปหรือเกษตรกรท่านใดอยากเลี้ยงค่ะ สามารถติดต่อได้คุณอะไรบอกเบอร์โทรด้วยนะ
สามารถติดต่อได้ที่ Facebook หม่อนสีลมหลวงนะคะ หรือว่าเบอร์โทร 0935909771 ที่อยู่ก็จะเป็นบ้านใหม่ตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะคะ
หมู่ที่เท่าไหร่นะคะ
หมู่ที่ 14 ค่ะ
หมู่ที่สิบสี่ค่ะ ค่ะ และขอบคุณคลิปดีๆจากเกษตรกรท่านนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ